ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่เคารพค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยในวันนี้ ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
และผมพลตรีนเรศ ฐากูลโกราครับ
เราทั้งสองคนขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ อาจารย์แจ็คค่ะ ในวันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวอะไรที่จะมาสนทนากันคะ
วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตุลาคม
นะครับ ถ้าพูดถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยผมเชื่อว่าปวงชนชาวไทยทุกคนน่ะจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ของไทยพระองค์หนึ่ง
ค่ะ นับเป็นวันที่มีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ครับ เราเรียกว่าเป็นวันปิยมหาราช
ค่ะ
ซึ่งคำว่าปิยมหาราชนี่มีความหมายทางภาษาเนี่ยนะครับแปลว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชน
ค่ะ ใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้า
ใช่ค่ะ
ทำไมวันนี้จึงเป็นวันสำคัญ และทำไมวันนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นวันปิยมหาราช เราจะกลับมาย้อนรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยการกล่าวถึงที่มาที่ไป แล้วก็กล่าวถึงพระราชกรณียกิจ
และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะคะ
ใช่
สมัยที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
คือถ้าพูดจะถึงความรู้รักสามัคคี สังเกตว่าไอ้คำว่ารู้รักสามัคคีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราได้ อย่างในครอบครัวเนี่ยเรารู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณกับเรา
ค่ะ
เราก็เลยรักท่าน
รักท่าน
แล้วก็เมื่อเรารักท่าน พี่น้องทุกคนรักกัน เพราะต่างคนต่างรู้ว่าเราคือสืบสายเลือด มันเกิดกันที่เรารู้แต่ละคนว่าเราสืบสายเลือดกันมาอย่างไง ใครก็ดูแล ใครที่ให้ความอบอุ่น ใครที่เลี้ยงดูเติบให้เราเติบโตมา มันจะนำมาซึ่งความรัก และสุดท้ายเมื่อเรารักกันแล้วเนี่ย ทุกคนมีจุดศูนย์รวมความรักอันเดียวกัน ความสามัคคีมันก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าวันนี้ก็จึงเป็นวันสำคัญที่เราควรจะมาน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจ พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ค่ะ ด้วยความรักและความสามัคคีประหนึ่งว่ามีบิดาคนเดียวกัน
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะมาเรียนเชิญน้อมให้พวกเราได้รับรู้ร่วมกันว่าสมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยท่านมีที่มาอย่างไร
ท่าน ท่านมีพระราชกรณียกิจอย่างไรนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างไรนะคะ ท่านจึงได้รับสมัญญานามว่าพระปิยมหาราช ก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ
ใช่ครับ งั้นผมเล่าที่มาเลยนะครับว่าท่านทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ค่ะ
และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ท่านประสูติเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในขณะที่ขึ้นครองราชย์ทรงมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษาครับ จะถือ
นับว่าเป็นเยาวชนเลยทีเดียว
ใช่ ก็มีพระชนมายุน้อยมากๆในขณะที่ขึ้นครองราชย์ครับ
ค่ะยังเป็นเยาวชน ใช่ค่ะ
แล้วก็ทรงครองราชย์อยู่เป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบสอง ปี และในช่วงที่ทรงครองราชย์นั้น พระองค์ก็ได้ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทุกวิถีทาง
ไม่ทราบว่าด้านไหนบ้างคะที่
โอ้โห หลากหลายมิติหลากหลาย
ค่ะ
แต่ละด้านมากๆนะครับ
อย่างเช่น
อ่ะ มาไล่เรียงดูกันเนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นในด้านการปกครองครับ พระองค์เนี่ยทรงทำให้การปกครองของประเทศไทยของสยามณเวลานั้นนะครับ สอดคล้องกับความเป็นไปของโลก และด้วยความที่ตระหนักถึงว่าในยุคสมัยนั้นนะครับ มันมีพยันตรายจากลัทธิแสวงหาพวกล่าอาณานิคมของมหาอำนาจ
ค่ะ
และชาติตะวันตก
ค่ะ
พระองค์ก็เลยเกิดการปฏิรูประเบียบวิธีการปกครองให้ทันสมัยขึ้นหลายอย่าง
ค่ะ อย่างไรบ้างคะ
เช่น อ่ะทรงตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และก็สภาองคมนตรี เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน
อืม
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด
คล้ายๆรัฐสภาในสมัยนี้ คือก่อนประชาธิปไตยก่อนการเลือกตั้งหรือเปล่า
คือลักษณะเหมือนกับว่าพระองค์นะเป็นพระมหากษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาดก็จริง แต่บางครั้งเนี่ยการมีที่ปรึกษา
ค่ะ
หรือมีสภาองคมนตรีเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ มันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งจะให้เกิดความรอบคอบในการดำเนินแนวพระราโชบายในแต่ละด้านที่จะออกมา
เหมือนกับว่าท่านให้เกียรติผู้ที่มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิในประเทศเพื่อที่จะมาให้คำวินิจฉัย
ใช่ ใช่
นะคะ ให้ข้อแนะนำกับท่าน
ก็เหมือนรวบรวมคนที่มีความรู้ในแต่ละด้านมาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ คล้ายๆสมาชิกวุฒิสภาในปัจจุบันค่ะ
อ่ะก็มีส่วนถูกต้องครับ ต่อมาก็ได้ทรงประกาศตั้งกระทรวง สิบสอง กระทรวงขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็
เช่นกระทรวงอะไรบ้างคะ
ใน สิบสอง กระทรวงเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นหัวเมืองเป็นชั้นเอกโทตรี
ค่ะ
แต่ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะพอเป็นหัวเมืองเมื่อก่อนเนี่ย บางทีการศึกเมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปไกลๆเนี่ย มันก็เกิดขึ้นบางทีเพราะหัวเมืองต่างๆนั้นนะเกิดการรวมตัวหรือแข็งแรงขึ้น
อ๋อค่ะเกิดเป็นกบฏหรือเปล่า
มันก็จะเกิดปัญหาในการในการปกครอง อ่ะ
ใช่ไหมคะ
เกิดการแข็งเมืองเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนในย้อนย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยหรืออยุธยา ถ้าหัวเมืองแข็งเมืองขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยากในการปกครอง
ค่ะ
สู้ดีก็อ่ะแยกเป็นกระทรวง ให้การบริหารแผ่นดินง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็โปรดเกล้าให้ยกเลิกระบบไพร่ ระบบทาส
อันนี้สำคัญมากเลย การเลิกทาส
ใช่ ใช่
นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ของประเทศไทยเลยที่ก้าวข้ามมาเป็นประเทศที่มีอารยะขึ้นมาทันที
ใช่ครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเท่าเทียมนะครับ
ค่ะ
เพราะเป็นการปลดปล่อยประชาชนให้พ้นจากพันธะอันรัดตัวต่างๆ ทำให้ประชาชนทั้งชาติ
ใช่ค่ะ
มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน
ใช่ ลดศักดินาในสังคมไทยนะคะ
ใช่ อันนี้คือในมิติของด้านการปกครองครับ
ค่ะ
ด้านการศาล
มีพระราชกรณียกิจนะคะ ทรงปฏิรูประบบกฎหมายนะคะ และการศาลให้ทันสมัย และขจัดสิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่ไทยต้องเสียเปรียบแก่ชาวต่างชาตินะคะ โดยปรับปรุงระเบียบการศาลให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร มีกระทรวงยุติธรรมรับผิดชอบอย่างแท้จริง ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งกรรมการตรวจชำระและร่างกฎหมาย ได้ทรงประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญาซึ่งถือเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของไทย และทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายเพื่อผลิตนักกฎหมายให้พอแก่ความต้องการ ทำให้การพิจารณาคดีและลงโทษแบบเก่าหมดไปค่ะ
อ่าอันนี้คือความความชัดเจนว่าเมื่อก่อนเวลาตัดสินโทษเนี่ย มันก็จะมี การพิจารณาโดยเอาความคิดเห็นความรู้สึกเข้าไป อันนี้ที่พระองค์ทำนี่เป็นการจุดเริ่มต้นที่ให้มันมีหลักมีเกณฑ์มีมาตรฐาน
เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยก็เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์นี้เอง
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีการตั้งโรงเรียนด้วยเห็นไหมครับว่ามีการให้มีการสืบทอดถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สู่รุ่นต่อรุ่นด้วย
อันนี้ก็เป็นต้นฉบับของคณะนิติศาสตร์
ใช่
ใช่ไหมคะโรงเรียนกฎหมาย
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วด้านต่อไปล่ะคะอาจารย์
ด้านต่อไปก็เป็นเรื่องด้านการทหารและก็การตำรวจนะครับ ก็ได้มีการจัดตั้งรูปแบบทหารแบบยุโรป แล้วก็วางกำหนดการเกณฑ์คนเข้าเป็นทหาร แทนการใช้แรงงานบังคับไพร่ตามประเพณีเดิม แล้วก็เกิดเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารขึ้น ในรศหนึ่งสองสี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ตั้งโรงเรียนทหาร ก็คือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ค่ะ
อันนี้สำคัญมาก
เกิดขึ้นในตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เองนะคะโรงเรียนนายร้อยที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
โรงเรียนหนึ่งในประเทศ
ถ้าไม่มีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็จะไม่มีผมในวันนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ดีที่สุดจริงๆ
แล้วก็ผู้นำประเทศหลายๆสมัยก็ล้วนแล้วก่อกำเนิดจากที่นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในทุกวันที่ ห้า สิงหาคมเนี่ย ศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยก็จะไปกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์เสมอ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระองค์ที่เราเรียกพระองค์ว่าเสด็จปู่ของนักเรียนนายร้อย
อืมค่ะ
นะครับ
เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะคะ
ครับ แล้วก็เป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วย
ต่อ ใช่ ต่อองค์พระผู้ก่อตั้ง
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่เราได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็คือการเลิกทาสค่ะ เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง ก็คือซึ่งทรงดำเนินการด้วยความสุขุมคัมภีรภาพนะคะ นับตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จนถึง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รวมระยะเวลาที่พระองค์เตรียมการยาวนานกว่า สามสิบ ปีจึงสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ โดยที่ไม่มีความขัดแย้งรุนแรงถึงลงมือรบพุ่งดังที่เกิดขึ้นในบางประเทศนะคะ
ใช่ครับ คือถ้าเราเคยดูภาพยนตร์ต่างประเทศหลายๆเรื่องที่เมื่อก่อนมันมีระบบทาสระบบ
ค่ะ
การรับใช้นายบ่าวอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าไอ้การที่จะเลิกขึ้นมาโดยฉับพลันทันที มันจะเกิดปัญหาการเรียกว่าขัดแย้งรุนแรงในสังคม
เขาเรียกว่าความไม่พอใจระหว่างคนที่เป็นนายกับคนที่เป็นทาส คนที่เป็นนายก็ไม่อยากเสียทาสของตัวเองไป คนที่เป็นทาสก็อยากจะเป็นไทย
อ่า
ค่ะ
และทาสทาสบางส่วนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเออบางทีเขาก็อยู่กับนายบางท่านบางนายที่มีเมตตาเนี่ยเขาก็ดูมีความสุขดีแล้วก็ถ้าเกิดเลิกไปทันทีโดยที่ไม่ได้ให้มีระบบการจัดการการให้ความรู้เขาก็เหมือนจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขได้เท่าที่ควรการดำเนินการมันจึงต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ค่ะ
นะครับด้วยความรอบคอบรัดกุม
ค่ะ แล้วก็สำหรับในเรื่องต่อไปก็คือการศึกษานะคะ โดยทรงตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างคนและก็สร้างประเทศ จึงทรงขยายการศึกษาออกไปสู่ราษฎรทุกระดับนะคะ ทรงพระราชทานพระตำหนักสวนกุหลาบให้เป็นโรงเรียน และมีการตั้งโรงเรียนสำหรับราษฎรแห่งแรกที่วัดมหันนภาราม ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งกรมศึกษาธิการ ซึ่งต่อมาเข้าสังกัดกระทรวงธรรมการเพื่อบังคับบัญชาเกี่ยวกับการศึกษาให้เป็นระเบียบค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังส่งพระราชโอรสไปศึกษาในยุโรป ด้วยทรงมีพระราชดำริว่า ผู้จะปกครองบ้านเมืองต้องรู้จักโลกกว้างขวาง จึงจะแก้ไขปัญหาได้ทันการค่ะ
อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพระสายพระเนตรที่ยาวไกลเพราะว่าการส่งพระโอรสไปศึกษายังต่างประเทศเนี่ยมันหมายถึงว่าเทคโนโลยีความทันสมัยอะไรต่างๆที่นานาอารยประเทศเขามีเราก็จะรู้เท่าทันและนอกจากนั้นก็จะเป็นมิติของการที่จะไปเชื่อมสัมพันธ์หรือเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนไม่ได้มีโทรทัศน์ไม่ได้มีสื่ออะไร เราไม่สามารถรับทราบรับรู้ความเป็นไปของต่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
เท่าทุกวันนี้ท่านก็จึงทรงมีนะคะ ที่จะ
ไป ส่งพระราชโอรสไปศึกษาเล่าเรียน นะครับนอกจากนั้นนะครับในเมืองไทยเองเนี่ยท่านก็ได้เป็นผู้พระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ
เพราะว่าท่านทรงเล็งเห็นว่าเมื่อราชการบ้านเมืองเนี่ย มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป ก็ย่อมต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาปฏิบัติราชการให้เหมาะสมกับการสมัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเดิมทีตั้งขึ้นมา มีชื่อว่าสำนักฝึกหัดวิชาข้าราชการ ฝ่ายพลเรือน
อืม
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง
ค่ะ
ต่อมาก็โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นโรงเรียนมหาดเล็กแล้วก็พัฒนาเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเมื่อพระองค์สวรรคตไปนะครับในสมัยรัชกาลที่หกก็พระราชทานนามเป็น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งทุนในการสร้างบางส่วนมาจากการที่สมัยรัชกาลที่หกใช่ไหมครับก็จะมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ก็มีประชาชนเนี่ยได้บริจาคทรัพย์มาเพื่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แต่ปรากฏว่ามี
ค่ะ อ๋อ
เงินจำนวนหนึ่งเหลืออยู่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท
ซึ่งเยอะมากในสมัยนั้น
ในในสมัยนั้น
ค่ะ
ก็เลยเอามาขยายกิจการของโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นให้มีให้มีความพร้อมมากขึ้นแล้วก็เลยตั้งพระนามว่าเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็เป็นเสมือนกับพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้บริจาคเงินเพื่อใช้ในการพัฒนาและก็ประดิษฐานเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยเลย
ค่ะ
นะครับ
และด้านต่อไปค่ะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ
ด้านเศรษฐกิจพระองค์ก็ทรงปฏิรูปการคลังโดยทรงวางเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ปรับปรุงการเก็บภาษีอากรแล้วก็ระเบียบการเก็บภาษีอากรโปรดเกล้าให้ตั้งสิ่งที่เรียกว่าหอรัชดากรพิพัฒน์ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับแล้วก็ยกเป็นกระทรวงการคลังเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เพื่อทำหน้าที่เป็นในการเก็บภาษีอากรของแผ่นดินรวมไว้แห่งเดียวแล้วก็เพื่อให้การจัดการรายรับรายจ่ายของแผ่นดินเนี่ยเป็นไปอย่างรัดกุมแล้วก็มีการให้จัดทำงบประมาณแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เป็น
อันนี้น่าสนใจ
ใช่
น่าสนใจคำว่าเพิ่งจะมีการเก็บภาษีอากรของแผ่นดิน นั่นหมายความว่าก่อนหน้านั้นนะคะ แม้กระทั่งในถึงต้นรัชสมัยของพระองค์อ่ะ ท่านก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยในการบริหารจัดการบ้านเมือง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ คือตั้งแต่ในสมัยรัชกาลตั้งแต่ที่หนึ่งจนรัชกาลที่ห้าเนี่ย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามถนนหนทางต่างๆ ก็เกิดขึ้นด้วยทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั่นเอง
ใช่ครับ และนอกจากนั้นก็ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งสถาบันการเงินแห่งแรกของชาวสยามขึ้นเป็นธนาคารด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อว่า
ชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด
ค่ะ
ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาและก็เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็ยังได้โปรดเกล้าให้ออกพันธบัตรเพื่อนำเงินมาปรับปรุงสาธารณูปโภคพื้นฐานและก็พัฒนาประเทศให้ทันสมัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ยังทรงห่วงพระทัยนะคะ ต่อความเป็นอยู่ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ ก็ยังคงจะนำปันผลพวกนี้นะคะ มาปรับปรุง
สาธารณูปโภคในด้านต่อไปนะครับก็เป็นด้านวรรณกรรมพระองค์ทรงมีฝีพระหัตถ์นะครับหลายด้านที่เห็นชัดก็คือด้านการถ่ายภาพด้านการถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่าจะเสด็จประพาสที่ไหนก็จะทรงติดกล้องถ่ายรูปไปด้วยเสมอแหมคิดพูดถึงมุมการที่ติดกล้องถ่ายรูปไปด้วยเสมอนี่ก็ทำให้นึกถึง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ
นะครับ ทรงมีพระจริยวัตรคล้ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็การที่พระองค์ทรงติดกล้องถ่ายรูปไปด้วยเนี่ยภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ก็จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยแสดงถึงสภาพบ้านเมืองและก็ผู้คนในรัชสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ย มันหาคำอธิบายไม่ได้
ภาพหนึ่งภาพสามารถที่จะเป็นตัวแทนถ้อยคำหลายพันคำเลยทีเดียว
ใช่ครับ ไม่ว่าคำกี่คำพูดไปเราก็นึกภาพไม่ออก แต่ทันทีที่เห็นภาพเราจะเห็นเลยว่าโอ้ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยชาวบ้านก็อยู่กันยังไงสภาพบ้านเรือน
ภาพก็เล่าเรื่องราวได้ละเอียดยิ่งกว่าคำพูด
มันมันใช่ครับ
หลายพันคำ
ทำให้เราเห็นในยุคสมัยนั้นได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละครับ
ค่ะ
ในทางศาสนาครับทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกทุกศาสนา ทรงสร้างวัดหลายแห่ง ที่สำคัญสำคัญก็เช่นวัดราชบพิตร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลนะครับ
ค่ะ
วัดเทพศิรินทราวาส วัดนิเวศธรรมประวัติ วัดเบญจมบพิตร แล้วก็ยังทรงอาราธนาพระเถรานุเถระมาประชุมชำระพระไตรปิฎก
ค่ะ
และตีพิมพ์เป็นภาษาไทยพระราชทานไปยังพระอารามต่างๆรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน ชุด
ค่ะ
เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ โอ้อันนี้สำคัญมากในในทางศาสนา เพราะว่าการชำระพระไตรปิฎกเนี่ยก็คือการที่เอา
คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
คำสอน มาสอบทาน
ใช่ค่ะ
มาสอบทานกันหลายๆทางว่าคำที่ถูกต้อง เป็นอย่างไร แล้วก็ พระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคัมภีร์ต้นแบบเลย
ค่ะ
ที่จะใช้ในการถ่ายทอดศาสนาคำหลักการคำสอนของพระศาสนา ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาสู่สังคมยุคปัจจุบัน
ค่ะ
เรียกว่าเป็นฉบับพื้นฐานเป็นฉบับที่เรียกว่าใช้อ้างอิงได้
เป็นฉบับ original
ใช่ครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องการคมนาคมนะคะ และการสาธารณูปโภคนะคะ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ยวดยานพาหนะในสมัยใหม่เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จึงโปรดเกล้าให้ตัดถนนใหม่หลายสายที่สำคัญนะคะ เช่น ถนนราชดำเนิน ซึ่งทอดยาวตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ ถึงพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ยังมีถนนสายอื่นๆ เช่น ถนนพาหุรัตน์ ถนนเยาวราช เป็นต้นค่ะ ทั้งยังโปรดเกล้าให้ขุดคลองสายต่างๆขึ้นอีก เช่น คลองเปรมประชากร คลองประเวศ คลองประเวศบุรี คลองประเวศบุรีรมย์ และนับจาก พอศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมานะคะ ทรงบริจาคเงินสร้างสะพานใหม่ในการเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปีค่ะ โดยชื่อของสะพานทั้งหมดเหล่านี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเฉลิมนะคะ นอกจากนั้นยังโปรดเกล้าให้บริษัทรถรางไทยจัดการเดินรถรางขึ้นในพระนครเมื่อ พอศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ด้วยค่ะ
ครับส่วนการคมนาคมกับต่างจังหวัดก็ทรงโปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟระหว่างกรุงเทพกับนครราชสีมาเป็นสายแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นจึงได้มีการสร้างทางรถไฟ ไปยังภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็จะสังเกตได้ว่าในด้านการคมนาคมเนี่ยก็ทุกระบบนะครับทั้งถนน
ทางน้ำ
ทั้ง น้ำ
ทางรางรถไฟ
ทางรางนะครับครบครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
ด้านต่อไปครับ
ในด้านการสื่อสารค่ะ ทรงโปรดเกล้าให้ติดตั้งเครื่องโทรเลข โทรศัพท์ ตามด้วยการรับส่งจดหมายอย่างเป็นระบบ และสามารถตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลขได้ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ค่ะ นอกจากนั้นสาธารณูปโภคพื้นฐานอันได้แก่ไฟฟ้าและน้ำประปาก็เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ด้วยเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้ในด้านอื่นๆ
การสาธารณสุข
การสาธารณสุข การ
ค่ะ
ต่างประเทศ พระองค์ก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกเลยนะครับ ที่เสด็จประพาสนอกราชอาณาจักร
ค่ะ
แล้วก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์จากบุรพาทิศพระองค์แรกที่เสด็จยุโรป
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่เสด็จยุโรปเป็นครั้งแรก จากนั้นก็เสด็จเยือน
อีก สิบห้า ประเทศด้วยกันเลยทีเดียว
ประเทศต่างๆเนี่ยอ่ะถึงสิบห้าประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็จะเห็นว่าพัฒนาการบ้านเมืองที่มีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยหลายเรื่องก็เป็นจุดเริ่มต้นมาจากสมัย
ของพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
รัชกาล ใช่ครับ ของรัชกาลที่ห้า แล้วก็ถ้าภาพถ้าไล่ดูย้อนหลังภาพที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในจุดต่างๆเราก็จะเห็นในพระอิริยาบถที่เรียกว่าเรียบง่ายเป็นกันเองเข้าถึงประชาชนบางทีบางครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านไม่รู้ด้วยซ้ำ
ทรงประทับนั่งนะคะ
ใช่
และเสวยอาหาร
ใช่
บนเรือนคู่กับประชาชนนะคะ
ประชาชน
ที่นั่งแบบไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยที่เคยเห็นรูปนะคะ
ใช่ใช่ใช่ภาพภาพที่ผมประทับใจภาพหนึ่งก็คือภาพที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์เหมือนกับเป็นผ้าขาวม้าผืนเดียวแล้วก็กำลังทำเหมือนกับกำลังปรุงอาหารอะไรบางอย่างอยู่
ค่ะ อ่า ทอดปลาทูค่ะ ภาพนั้นมีชื่อมากเลย แล้วก็ได้ถูกอัญเชิญไปประดับในร้านอาหารหลายๆแห่งเลย
ครับ
นะคะอันนั้นคือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ
ครับและนั้น
ที่ทรงประทับยืนทอดปลาทูด้วยพระองค์เองอืม
ใช่ คือภาพเหล่านี้คือเรื่องราวที่เล่าประวัติศาสตร์ส่วนที่ผ่านมาที่ทำให้ทำไมพระองค์จึงได้รับพระสมญานามว่าพระปิยมหาราชซึ่งแปลว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักของปวงชน
ค่ะ
นะครับอันนี้พวกเราก็มาเล่าพระราชกรณียกิจแล้วก็พระราชประวัติย้อนหลังให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเพื่อเราจะได้รู้จะได้เกิดความรักแล้วก็ได้น้อมนำถึงพระมหากรุณาธิคุณได้อย่างเต็มหัวใจ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ รายการเพื่อสังคมไทยนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
ผมพลตรีนเรศ ถากุลโกราครับ
ค่ะ ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพี ยง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย